ลุ้นข่าวดีแพตตี้แดนวรเวชหลังฝ่ายชายโพสต์ข้อความนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 10 ปี ระหว่างนางเอกสาวแพตตี้อังสุมารินศิลาภัทรศักดิ์เมธา กับนักร้องผู้จัดชื่อดังแดนวรเวชโดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของคู่นี้อยู่บ่อยครั้งทำลุ้นมีข่าวดีเรื่องแต่งงาน สร้างครอบครัวอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดหนุ่มแดนได้ทำแฟนคลับแอบคิดไปไกล เมื่อเจ้าตัวโพสต์อวยพรวันเกิดบีมกวีว่าสุขสันต์วันเกิดพี่มีความสุขมากๆ ไม่รู้จะอวยพรอะไร เอาเป็นว่าผมจะตามไปเร็วๆให้พี่แซงสัก4ช่วงตัว แล้วเราค่อยเอามารวมวงกันแบบ BTS เนอะแอดบีมกวี งานนี้หนุ่มบีมก็ได้ตอบว่าฮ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 ่าชอบ เอาละจ้าเห็นแบบนี้แล้วก็อดสงสัยไม่ได้เลยค่ะว่า เอ๊ะ จะมีข่าวเร็วๆนี้หรือเปล่านะ ต้องรอดูต่อไปจ้า ขอขอบคุณภาพแดนวรเวชแพตตี้อังสุมาลิน ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ